สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุทุกคนครับสันต์ซาวด์ ชาแนลครับวันนี้มือว่างครับ อยู่ที่เก่าที่เดิมครับบ้านแสงทองฟินแลนด์เพิ่มเติมด้วยความอ้วนครับผมวันนี้ พาลูกน้องมาซ่อมไฟเตรียม งานอีกครับ ครั้งที่ยี่สิบสอง โดยจะ ในสดวันที่สิบแปด สองหมื่นนอกก็สิบเก้าครับผม ก็เลยมาเตรียม ไฟเตรียมยังให้มันอลังการกว่าเก่าครับ แต่อาจารย์เต๋าเสียบไฟไม่อยู่อ่ะ
อืม
อ่าสามแล้วครับ บรรยากาศฝน ตกลิ่นๆครับวันนี้ครับ ตกมาสองมือสามมือแล้วครับฝนโอ้ย เป็นตะน้ำท่วมครับแต่อยู่นี่คือสิบ่ท่วมหรอกอยู่ยโส ทางอื่นจะท่วมแล้วว่าสั่นครับ
มาบ้านเฮาสวมมาบ่
ใช่ไหม บรรยากาศฝนตกนี่ครับ กินยัง บักย่อมครับบักย่อม แค่นี้
ยมรสดี
อ๋อ ครับกินบักย่อมครับ โอ้ อืม ครับ ร้านเต๋า เอาไป ไปมา ครับวันว่างทีมงานวันว่อย คนครับ ไปกลับบาทน้ำเขา เพื่อนนักดนตรีนักร้องเขากลับบ้านเบิดเดี๋ยวจะ ครับทีมงานเครื่องเสียง จะตามสอบเลยจะหลอดเนาะ เอาคักๆเลย งานนี้เขาต้องเฮ็ดมันอลังการกว่าเก่า
ตัวตัวใดว่าของมัน ขอดไปขอดปะ มันใช่เป็นชีวิตสิ่งกัน ตัวหนึ่ง นางไฟลงกับบ่เฮ็ดหรอก
ที่ท้ายข้างนอกอะไรครับฝนตกโอ้ย ตกแต่เช้านะครับฝน
มันก็เป็นตาย้านอยู่เด้อเนาะสายไฟ
เคยพากันเอาไฟเอายังมาส่องครับ อ่าส่องไฟ
สายมันเส้นใหญ่สุดเลย
ตัวนี้มันสิ ตัวนี้มันสิใส่บ่ได้เลย เอออันนี้มันใส่บ่ได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นไฟเปิดมาจะเป็นสีฟ้านะสีฟ้าคงเลยนะว่ามันเห็นบ่ล่ะ มันบ่มีอันนี้เอา มันมีอันนี้
ใช่
มันมีอันนี้มาเปลี่ยน
ตัวสีเขียว
อันนี้อันนี้
บ่นี่แม่ ใช่บ่ได้มั้ง
มันมีแล้วกันกัน เครื่องนี้มันไหมสีงามอยู่บ่จ๊ะเพราะเปิดมาเป็นแม่นอยู่บ่ มันเรียนได้อยู่บ่ ครับอาจารย์ไม่ใช่ไม่ใส่ครับอาจารย์
เอางานมากครับ
อะไรบนบ่
ครับเมืองเวียกกับแต่ละมือก็ หานั่นหานี่เฮ็ดครับเพื่อให้มัน เบิดมือเว้น สามสิฮอด วันที่ สิบแปดเนาะ ประมาณวันที่สิบหกเพิ่นก็สิ นักดนตรีนักร้องก็สิมา ซ้อม สิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดครับสิบแปดก็มื้อไหลเนาะครับเนาะ พวกจากพวกไฟนี่ก็ต้องเปลี่ยนอยู่ ทุก ไหลครับเพราะว่า เอาแบบเก่ามันก็สิ เดิมๆเนาะครับเนาะก็ต้องเปลี่ยน ทุกครั้ง เอาสิเปลี่ยนซะก่อนตะเอาบีมอยู่เทิงลงมาล่างเหรอบีมตัวล่างขึ้นไปเทิงเออถือว่าเปลี่ยนเลยเนาะ เอาไฟดูเทิงมาไว้ล่าง อยู่ล่างไว้เทิงเออถือว่าเปลี่ยน ฮ่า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 
เอาเอาเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม
คุยกันไปนำหัวกับไปนำเนาะครับเนาะ นี่ก็ฝากช่องนี้เด้อครับฝากช่องสันเศร้า ชาแนล เลยนะครับ ตอนนี้ คนติดตามยังบ่ทันถึงพันอยู่ ก็สูงไปเรื่อยๆแล้วครับเนาะ ยังบ่ทันดังน้ำเพิ่น
มีสวิตช์สิ่งอยู่มัน
สวิตซิ่งบ่ สวิตซิ่งไม่เห็นเลย
เดี๋ยวลองเสียงกัน
ได้
สวิตช์ติดบ่
พี่เนาะ แปะตับ ครับ
เงียบกิ๊บ
มันว่างกะ
ตอนนี้สวิตช์สิ่ง
กินหมูยุ่ม
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อืม
โอ้ย
น่ากินยังที่ ไอ้พี่น้องเลิกกินหมูยุ่ม ฝนก็ตก ไปข้างนอกก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
นี่สิเป็นไข้เป็นหนาวมานานเนาะ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งชมบรรยากาศข้างนอกครับผม นะครับวันนี้พาพี่น้องมาเข้าครัวครับ มาเบิ่งอาจารย์ขาว อาจารย์ขาวยังอาจารย์ขาว
ทำอืม
ตำหุงบ่ ตำหุงตำหุงใส่โคกบ่ ใส่ได้หลายเด้อผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย อันหนึ่งหนึ่งเขาแล้วใส่ชูรสบ่ โอ้หนึ่งเขาใส่หอดผงชูรส โดยอาจารย์ขาว ทำแซ่บๆอาจารย์ขาวเด้อ
เออจำเนาะ
ฮะ
เขาก็หนังชุบ
เอาเฮ็ดจังก่อนสั่น
จำเนี่ยก่อนไปชุบเขาเนาะ
ใช่ก่อน ทำได้ทำได้ มีปลาร้าใส่อยู่บ่
อืม
ฝีมืออาจารย์ขาวบ่ธรรมดาครับเรื่องการตำหง เพราะว่าเน้นหยังมากที่สุดใส่แต่ผงชูรสแม่นบ่ อืม
ใส่ใส่ซ้ายมา แค่เหงา เหงาหัวแค่
อันนี้เมนูมี อันนี้มีครัวบ่อยู่ครับ อาจารย์ขาวจัดการเองเลย
อืม
หายังอาจารย์ขาว
เงา
หน้าบ่
เงา
หน้าบ่มีบ่ มีบ่ ยังนี่ทอดไก่พร้อมแม่นบ่
ทอดไก่
โอ้ทอดไก่
ไม่ตก
ส้มตำ
เหงาเว้ย
หน้าบ่มีบ่
เบิด นี่ว่าใส่ตัว
มะขามนี่นี่มะขามนี่
ใช่
นี่มะขาม
ใช่ครับ
นั่นมะขามนี่มะขามขามอยู่นี่นี่
บ่
เออ
เออคือคือ เอาหูต้องใส่ขาม
อืมใส่ขันน้ำมันนี่บอกหน้าเขาใส่มะขามก็ได้มันก็เปรี้ยวเข้ากันแม่นบ่ เปรี้ยวอยู่บ่อาจารย์ขาว
เดี๋ยว ของเร็ว
เออ จากการซ่อมไฟแล้วเราเฮาก็มา ทำอาหาร ไปกินครับ โดยเชฟขาว
ปลามันใส่เครื่องอยู่ว่า
ส้มตำทอดไก่ข้าวเหนียวแม่นนั่นกันน้ำปลากัน อ่า
ใส่ ตู้ นี่
นั่นแหละผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายเด้อผงชูรสเด้อ
เดี๋ยวหาก่อน นี่นิดนึง ปลาร้าปลาร้า
ปลาร้า
อืม
ปลาร้า บ่บ่ปลาร้าอยู่ในนั่นน่ะอยู่ในขาวขาวนี่ เออ นั่น
ไป
อ่าอยู่ในกล่องอ่ะ
โอ้เป็นไงได้บ่
ข้างล่างตีน
เห็นอยู่
เอ้า ปลาร้าอีก สูตรหนึ่งอ่ะนะนั่นอยู่ในแพ็คอ่ะ ของ
อ่ะตัวนี้ก็สิเบิด
อยู่ในแพ็คคนในวีรพงษ์กันเออ ตอนนั้นแซ่บครับปลาร้า คนในวีรพงษ์อ่ะ
ตัวนี้คือสิเบิดไว้ก็ได้ก็คือเบิด
ตำตำ ปลาร้าของไปของพญาวีรพงษ์บ่ โอ้สุดยอดเลย
โอ้พี่ระพง
เขาบริ ปลาร้าว่าปานไหนขันผงชูรสนี่ต้องสำคัญที่สุด ในการตำบักหุ่ง โอ้
หอมเนาะ
หอมบ่ อ่า
ปลาก่อนซ้ำ
ตำส้มตำสุด จานขาว
ปลาเฮาก็ต้องใส่หลาย เก็บท้องแห้งเลย อ่า
ไปแล้วเบิ่งข้าวเหนียวข้าวเหนียวใหม่ๆ โอ้ อืมอาหารก็สำเร็จแล้วครับ นี่ส้มตำ ไข่เจียวทอดไก่ครับ กำลังจะกินกันครับจานแม็กมา อ่าก็ขอจบคลิป นี่ไปส่ำนี้นะครับนอกเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อ๋อคือ